ตอนที่ 5 ศูนย์กลางของพายุ คดีนี้ต้องจบโดยเร็วที่สุด นี่คือคำสั่งจากเทพเจ้าหลิวเจียหาว และลูกน้องทุกคนรู้ดีว่ามันหมายถึงการทำงานกันแบบลืมนอน ห้องประชุมของหน่วยสืบสวนพิเศษสว่างจ้าเหมือนเวลากลางวันแม้จะดึกดื่น ทุกคนกระจายตัวกันทำงาน ไม่มีใครหยุดพัก ไม่มีใครบ่น ไม่มีใครแม้แต่จะมองนาฬิกา รายงานกองสูงขึ้นทุกชั่วโมง กล้องวงจรปิดถูกเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อหาช่องโหว่ ทุกเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับหมอเหยียนและคดีนี้กำลังถูกตรวจสอบลงลึกจนแทบจะมองเห็นโครงสร้างโมเลกุล ความเงียบที่ปกคลุมห้องประชุมหนาหนัก ทุกคนรับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่เสียงแอร์ที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอ ยังดูเหมือนเบาลงเมื่อเทียบกับบรรยากาศตึงเครียดในตอนนี้ สายตาทุกคู่ตวัดไปทางเฉินจื่อเหยา ราวกับเพิ่งได้ยินข้อเสนอที่เสี่ยงเกินกว่าที่พวกเขาจะรับไหว การใช้หมอเหยียนเป็นเหยื่อล่อ เป็นความคิดที่ไม่มีใครอยากพูดออกมา แต่กลับเป็นทางลัดที่เร็วที่สุดที่จะลากพวกมันออกมา หลี่เส้าหยางถอนหายใจหนักๆ ฝ่ามือเขาสั่นเล็กน้อยจากฤทธิ์คาเฟอีน ชายหนุ่มขยี้ใบหน้าขยี้ตาตัวเองแรงๆ เพื่อกระตุ้นให้ตื่นเต็มตา ความอ่อนล้ากอดกินร่างกายมานานหลายชั่วโมง จนเริ่มแยกไม่ออกว่าความตึงเครียดที่รู้สึกอยู่ตอนนี้มันมาจากคดี หรือมาจากอาการอดนอนกันแน่ มันเสี่ยงมาก ความคิดแรกของเขาผุดขึ้นมา ก่อนที่สัญชาตญาณตำรวจจะค่อยๆ ย้ำเตือนถึงความเป็นจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่อาจเป็นทางลัด จางเหวินพูดขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยแดงก่ำจากการนั่งเพ่งหน้าจอและกองเอกสารทั้งคืน เขาพลิกแฟ้มคดีในมือ ข้อมูลมากมายที่พวกเขาขุดคุ้ยมันหลายวัน ยังคงกระจัดกระจายเหมือนเกม puzzle ที่ยังต่อไม่ครบ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะเดินมาถึงทางตัน
เราไม่ได้ไล่ล่าคนเป็น ความคิดนี้ค่อยๆ ฝังตัวแน่นขึ้นในหัวของพวกเขา เรากำลังไล่ตามคนตายที่ตายซ้ำสอง เป็นประโยคที่หลุดออกมาจากปากของจางเหวินเบาๆ แต่กลับทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในภวังค์ยาตอนนี้อยู่ที่ไหน เสียงทุ้มต่ำกดดันดังขึ้น ทุกคนที่ใกล้หลับสะดุ้งเล็กน้อย แม้แต่คนที่มีกาแฟในเส้นเลือดมากกว่าน้ำในร่างกาย ยังเผลอตัวตรงขึ้นทันทีโดยอัตโนมัติ เฉินจือเหยาที่กำลังงัวเงียที่สุด รีบตั้งสติ ดึงเอกสารขึ้นมาพลิกอย่างเร่งรีบ ก่อนจะตอบออกมาแทบจะทันทีให้อยู่ในแลบของหมอเหยียนครับ มือข้างที่จับปากกาของหลิวเจียหาวเคาะลงบนโต๊ะประชุมเบาๆ ในจังหวะที่เสียดแทงเข้าไปในความคิดของทุกคน คนร้ายรู้แน่นอนว่า หมอเหยียนไม่มีทางเก็บเรื่องนี้เงียบ ยาที่พบในศพย่อมต้องถูกส่งมอบให้กับทางการ แต่คำถามคือ ฝ่ายไหนจะเป็นผู้รับผิดชอบของกลางชิ้นนี้ และที่สำคัญ พวกมันไม่สามารถปล่อยให้มันถูกตรวจสอบอย่างละเอียดจนสาวไปถึงเครือข่ายได้ และหมอเหยียนก็ไม่ใช่คนที่จะถูกซื้อได้ง่าย ๆ เขาทำทุกอย่างตามหลักการ และปฏิบัติตามกระบวนการนิติเวชอย่างเคร่งครัด ไม่มีทางที่เขาจะยอมให้ของกลางหายไปเฉยๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกมันเริ่มเคลื่อนไหว เข้ามาใกล้เขามากขึ้น ชายชุดดำที่วนเวียนอยู่แถวคอนโดของเขาไม่ได้แค่สังเกตการณ์แต่กำลังส่งสัญญาณ พวกมันไม่ได้เร่งรีบลงมือ เพราะสิ่งที่ต้องการในตอนนี้ไม่ใช่การฆ่าปิดปาก แต่เป็นการข่มขู่ การที่หมอเหยียนรอดชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อคืน มันคือคำเตือน
ครั้งต่อไปพวกมันจะไม่ให้โอกาสอีก และมันจะไม่หยุดแค่เขา เมื่อเวลาผ่านไปความรุนแรงจะยิ่งทวีคูณขึ้น มันจะลามไปยังคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ จนกระทั่งไม่มีใครที่เกี่ยวข้องรอดพ้นจากเงื้อมมือของพวกมัน เราจะปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินไปจนถึงจุดนั้นไม่ได้ และเขาเลือกแล้ว พาหมอเหยียนเข้ามา ผมมีเรื่องต้องคุยกับเขา เสียงของหลิวเจียหาวเฉียบขาด ทุกคนรับรู้ได้ทันทีว่านี่คือคำสั่งไม่ใช่คำขอ ถ้าหมอเหยียนคือเป้าหมาย งั้นก็ให้มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ต่างกันตรงที่เราจะเป็นฝ่ายควบคุมเกมนี้เอง บรรยากาศในห้องประชุมตึงเครียด ทุกคนล้วนรู้ดีว่า พวกเขากำลังจะเดินเข้าสู่เฟสใหม่ของแผนการ จากการไล่ล่าตามเงา เปลี่ยนมาเป็นลากพวกมันออกจากความมืดด้วยตัวเอง ไม่กี่นาทีต่อมา หมอเหยียนเดินเข้ามาในห้อง สีหน้าของเขานิ่งเรียบ มันดูเหมือนกับว่าเขาเตรียมใจมาแล้วว่าจะได้เจอกับเรื่องบ้าๆอะไรสักอย่างจากทีมสืบสวนพิเศษของหลิวเจียหาว มีอะไร หลิวเจียหาววางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาเขา แววตาของเขามีประกายบางอย่างที่อ่านไม่ออก ก่อนที่ริมฝีปากจะเอ่ยคำพูดที่ทำให้ทั้งห้องแทบชะงัก ผมจะย้ายไปอยู่กับคุณ ห้องประชุมเงียบกริบ หลี่เส้าหยางกระพริบตาปริบๆ แล้วใช้ข้อศอกกับสะกิดจางเหวินที่นั่งข้างๆเบาๆ ราวกับถามว่า เฮ้ย กูหูฝาดไปหรือเปล่าวะ หัวหน้าหลิว เฉินจื่อย่าวกระซิบเบาๆ ขณะเหลือบมองลูกทีมรอบตัวที่เริ่มแอบมองหน้ากันไปกันมา นี่มันไม่ปกติ โคตรไม่ปกติ โคตรไม่ปกติ
โดยปกติแล้วหลิวเจียหาวเป็นพวกโลกส่วนตัวสูง ถ้าจะให้พูดกันตรงๆ ก็แปลว่า เขาไม่ใช่คนที่จะเอาตัวเองไปพัวพันกับคนอื่นโดยไม่จำเป็น งานภาคสนามหลายงานที่ผ่านมา เขาสั่งให้ลูกน้องทำแทนเสมอ เขามีทีมสืบสวนมือดีมากมายที่สามารถปกป้องหมอเหยียนได้ แต่ไงวันนี้ถึงอาสาไปเอง จางเหวินเหลือบมองเฉินจือเหยาแวบหนึ่ง ก่อนจะก้มหน้าข่มเสียงหัวเราะ พฤติกรรมของผู้กำกับหลิวแม่งน่าสงสัยสุดๆ ถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนในห้องต่างรับรู้ได้หมดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องงานแล้วล่ะ พฤติกรรมโคตรพยายามหาเรื่องใกล้ชิดหมอเหยียนชัดๆ แต่ไม่มีใครพูดออกมา คุณจะไปอยู่กับผม หมอเหยียนทวนคำช้าๆ ราวกับไม่แน่ใจว่าได้ยินถูกต้อง คุณแน่ใจนะว่าคุณต้องทำถึงขนาดนี้ คุณเป็นตัวล่อ ถ้าผมไม่ไปแล้วใครจะดูแลคุณ น้ำเสียงของหลิวเจียหาวไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เขาแม้แต่จะสบตากับลูกน้อง ที่ตอนนี้กำลังแอบสะกิดกันไปมาใต้โต๊ะ งานนี้เราจะไม่ปล่อยให้พวกมันขยับก่อน หลิวเจียหาวเอนตัวไปข้างหน้า เท้าแขนลงกับโต๊ะประชุมอย่างจริงจัง ผมต้องการให้คุณใช้ชีวิตตามปกติ ทำงานตามปกติ เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณหมายถึงให้ผมทำตัวเป็นเป้า เหมือนไม่รู้อะไรเลยล่ะ ใช่ หมอเหยียนหรี่ตาลงเล็กน้อย ก่อนจะขยับริมฝีปากเป็นรอยยิ้มบางๆ แล้วผมได้อะไรจากการเป็นเหยื่อล่อนี้ หลิวเจียหาวกระตุกยิ้มมุมปาก ความปลอดภัยของคุณไง หลังประชุม หลิวเจียหาวเก็บของเตรียมย้าย ลูกน้องหลายคนแอบมองอยู่ห่างๆ ขณะที่หัวหน้าของพวกเขากำลังจัดของลงกระเป๋า เพื่อย้ายบ้าน เฮ้ย พวกนายว่ามันแปลกไหม แปลกเหรอ ไม่หรอกจางเหวินขมวดคิ้วและหัวเราะเบาๆมันชัดเกินไปแล้วว่าแต่เราควรเตรียมรถสายตรวจไว้รอรับหัวหน้ากลับในสภาพไหนหลี่เซายังทำขึ้นพลางกระดกกาแฟถ้วยที่ 8 เข้าไปในร่างกาย ตอนนี้เลือดของเขาถูกแทนที่ด้วยคาเฟอีนเกิน 80%แล้วแน่นอน
ก็คงมีสองทาง จางเหวินวางแฟ้มเอกสารลง แล้วใช้นิ้วเคาะโต๊ะเบาๆ ราวกับกำลังวิเคราะห์ รุ่ง กับร่วง เฉินจือหยาวัวระพืช ผมให้คะแนนข้อ 2 ว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่า อย่าลืมนะ หลี่เซาหยางเอาศอกกระแทกแขนเฉินจือเหยาเบาๆ หัวหน้าหลิวอะโลกส่วนตัวสูงขนาดนั้น แต่ตอนเนี้ยเสนอตัวไปอยู่ร่วมชายคากับหมอเหยียนเองเลยนะเว้ย ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย แววตาเต็มไปด้วยความสู่รู้ เราจะได้เห็นหัวหน้าหลิวในเวอร์ชั่น นักสืบนอกเครื่องแบบ หรือพ่อบ้านใจกล้าวะ แม่ง ถ้าตื่นมาแล้วเจอหัวหน้าหลิวกำลังยืนทำข้าวเช้าในครัวใส่ผ้ากันเปื้อนน่ะ มึงว่าหมอเหยียนจะตกใจไหมเชี่ย ถ้าเป็นงั้นกูจะปีนระเบียงไปถ่ายรูปเลย แต่มึงต้องระวังโดนจับข้อหาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะ กูจะอ้างว่าเป็นงานสืบสวนของทีม เสียงร้อดังเป็นระลอกเล็กๆ ขึ้นทั่วห้องประชุม แต่ก่อนที่ใครจะได้พูดอะไรเพิ่ม งานตัวเองทำเสร็จแล้วหรือไง